ครับนี่เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะยังไม่มีในประเทศไทย ถ้ามีแล้วต้องขอโทษนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการตรวจมะเร็งด้วยน้ำลาย และการตรวจมะเร็งด้วยน้ำลายมันไม่เจ็บ วิธีการวันนี้ก็คือการ ตรวจมะเร็งด้วยน้ำลาย เดี๋ยววันนี้จะมาโชว์นะครับว่าเพราะอะไรเรานะครับ ชีวิตเราเนี่ยมีค่ามหาศาล เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการตรวจมะเร็งก่อน วิธีการตรวจมะเร็งเราก็รู้สึกว่าเรากลัวไงต้องฉีดยาต้องดูดเลือด ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้อย่างนั้น แต่ถ้าเราตรวจมะเร็งโดยใช้น้ำลาย มันมีมาแล้วนะฮะตรวจมะเร็งโดยใช้น้ำลาย แล้วก็นะครับมีน้ำลายตรวจมะเร็งด้วยน้ำลายคือแค่ปล่อยน้ำลายออกมาจากปากอย่างเดียวนะฮะให้จินตนาการถึง ก่อนอื่นเขาบอกว่าคนที่เพื่อนๆลองดูนะครับนี่ครอบครัวเราเขาบอกว่าใน2คนในปัจจุบันนี้ใน2คนเนี่ยมีมะเร็ง1คนนะเป็นข้อมูลใหม่ๆที่เกิดขึ้นสามารถป้องกันชีวิตเราเพื่อชีวิตเราได้ครับครอบครัวเราเคยเป็นมะเร็งมาก่อนไหมนะฮะแล้วก็บอกว่าเราขี้เกียจไปตรวจใช่ไหมใช่ขี้เกียจไปเจาะเลือดขี้เกียจไปดูอุจจาระบางทีถ้าตรวจมะเร็งดีๆเขาบอกว่าต้องเอากล้องเข้าไปในกระเพาะเอากล้องเข้าไปในลำไส้ใครเคยตรวจแบบนี้บ้างครับมันเหนื่อยมากเลยแต่มันเดี๋ยวนี้เขามีการตรวจด้วยน้ำลายแล้วก็บอกว่าเราเกลียดความเจ็บใช่ไหมใช่แล้วก็ในตอนนี้ร่างกายเรามีความรู้สึกอะไรที่ไม่ค่อยสบายบ้างไหมแล้วก็คุณสูบบุหรี่บ้างไหมหรือเพื่อนคุณสูบบุหรี่อยู่หรือเปล่าใครเคยมีอุจจาระออกมาแล้วมีเลือดบ้างนะครับแล้วก็ใครเป็นเบาหวานบ้างนะมีโอกาสเป็นมะเร็งหนึ่งข้อดีของการตรวจมะเร็งด้วยน้ำลายจะรู้ถึงมะเร็งปอดมะเร็งปอดนี่ธรรมดาตรวจยากมากนะครับดูเอ็กซเรย์ก็ดูไม่ออกนะฮะเพราะฉะนั้นต้องดู CT สแกนก็แพงอีกแล้วก็เป็นมะเร็งตับอ่อนถ้าใครรู้ปุ๊บเนี่ยถ้ารู้ตัวนะไม่ทันแล้วแต่ว่าตรวจมะเร็งด้วยน้ำลายจะเจ๋งมากเลยและตรงนี้คืออะไรนี่คือคลินิกหมอฟันอ้าวแล้วคลินิกหมอฟันเดี๋ยวนี้เขามีการตรวจมะเร็งทางน้ำลายแล้วเพื่อนๆเจ๋งไหมเจ๋งไหมแล้วก็มันสามารถดูเรื่องอะไรมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็มะเร็งเต้านมนะฮะบางทีต้องจับต้องคำเราไม่เพื่อนผมคนหนึ่งนะฮะรู้อีกอันหนึ่งก็คือนะครับมะเร็งปากมะเร็งปากเคยรู้ไหมว่าใครเป็นแผลในปากมีอยู่5อย่างที่เราเช็คได้นะฮะแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็ผลการตรวจเนี่ยมันมีผลวิจัยอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าวิธีการตรวจเป็นยังไง เข้าไปเลย อาจจะมีในเมืองไทยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ ถ้ามีก็ดีนะจะได้รู้วิธีการตรวจใหม่นะครับเข้าไปดูกันเลย นะฮะเข้าไปข้างในนี่คือหมอฟันนะคลินิกหมอฟันต้องดึง เข้าไปมะเร็งปากนะมะเร็งปากเนี่ยปัจจุบันนี้เพิ่มขึ้น 2.5 เท่าเลยนะครับโดยเฉพาะอเมริกาก็ขึ้นญี่ปุ่นก็ขึ้นนะฮะ เพราะนั้นต้องมะเร็งปากตรวจเช็คยากครับเพราะนั้นตรวจด้วยน้ำลายจะดีสุด นี่ครับปอดนะมะเร็งปอด อันนี้ไม่ต้องดูเข้าไปข้างในดีกว่าเพราะเราให้เธอรอข้างในนี่ในหมอฟันอ่ะすみません来ましたすみませんまたしちゃってเธออุตส่าห์รอให้เรานะครับก็คือเครื่องตรวจนี่ก็คือเครื่องตรวจ ตรวจเนี่ยโดยใช้น้ำลายในเมื่อสักครู่นี้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นไอเดียเลยนะเพื่อนๆถ้ามีแบบนี้ใครนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแล้วมาทำโชว์กับโรงพยาบาลคุณก็กำไรคุณก็รวยแล้วนะเพราะยังไม่เคยมีในประเทศไทยผมว่ายังไม่เคยมีเมื่อสักครู่นี้ผม search อินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยยังไม่มีการตรวจ มะเร็งด้วยน้ำลายอ่ะไม่ต้องเจ็บครับสบายเลยแต่ว่าที่สำคัญคือศูนย์วิจัยเขารู้ผลขนาดไหนเขารู้ข้อมูลขนาดไหนทั้งนั้นก็ทำที่เมืองไทยนะฮะแล้วส่งมาที่ญี่ปุ่นก็ได้อาจจะเป็นไปได้นี่คือหลอดนะฮะแล้วนี่คืออะไรครับนี่คือ ตัวที่เราบ้วนน้ำลายเขาจะให้เราบ้วน2ครั้งครับบ้วน2ครั้งผมบ้วน2ครั้งแล้วเก็บไว้ในนี้ นี่ให้เราอมหลอดไว้แล้วเราก็ปล่อยน้ำลายลงมาในตรงนี้ครับแล้วก็อันนี้ก็คือตัวน้ำแข็งที่ส่งไปที่ศูนย์วิจัยแล้วเมื่อสักครู่นี้ผมก็นั่งตรงนี้พอนั่งตรงนี้เสร็จนะฮะผมก็เขาก็จะให้บ้วนปากธรรมดาการบ้วนปากของหมอฟันของญี่ปุ่นก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่ในปากด้วยแต่ว่าในครั้งเนี้ยจะให้บ้วนปากด้วยน้ำเปล่าๆ1รอบแล้วก็ปล่อยน้ำลายวิธีการปล่อยน้ำลายอีกอันก็คือนะนี่น้ำลายเนี่ยนะจะมีน้ำลายที่ใสกับน้ำลายที่ขุ่นน้ำลายที่ขุ่นเนี่ยจะเป็นน้ำลายที่ใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องบ้วนใหม่นะฮะคายน้ำลายออกมาใหม่แค่นี้ครับแล้วก็นี้ก็คือน้ำลายก่อนที่จะคิดถึงน้ำลายครับเพื่อนๆก็ให้คิดถึงนะมะนาวหรือคิดถึงสิ่งเปรี้ยวๆนะฮะโอ้โหพอคิดมาปุ๊บน้ำลายผมออกมาเยอะเลยเมื่อกี้นี้เยอะเกินเส้นอ่ะโอเคในงานตรวจผมตรวจกันเรียบร้อยแล้วฮะใช้เวลา3อาทิตย์เดี๋ยวผลจะเป็นไงน่าตื่นเต้นมากเลยผลจะเป็นไงก็มาดูกันอีกทีครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมว่าจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักว่าถ้าเป็นวันพ่อวันแม่วันเกิดเราพาไปกินเลี้ยงกินข้าวก็จริงแต่สิ่งที่น่าสำคัญนี้คือให้รางวัลตัวเองไปตรวจตัวเองไปตรวจมะเร็งบ้างเพราะอะไรในยุคนี้2คนจะเป็นมะเร็ง1คนนี่ก็คือในเรื่องที่เราแชร์กันอยู่เห็นกันจริงๆเลยนะครับขอบคุณที่มาดูกันครับแล้วก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนที่คิดเรื่องธุรกิจเรามาคิดดูครับว่านำเข้าประเทศไทยแล้วส่ง มานะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วมาตรวจแล้วส่งผลวิจัยส่งคืนไปที่ประเทศไทยจะเจ๋งขนาดไหน เงินหาใหม่ได้นะครับแต่ชีวิต หาใหม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องตรวจร่างกายเพื่อตัวคุณเองด้วยครับให้รางวัลตัวคุณเองด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ